อะไรใช่ปะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเจ็ดสิบสี่ท่าน <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ สวัสดีครับน้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สาวสวัสดีครับ <coughs> รอติดตามนะครับ อาจจะมีของแจกนะครับ ตอนนี้อยู่มารับของที่ไปรษณีย์ครับมารับของที่ไปรษณีย์นะครับ มาไปรษณีย์แจ้งวัฒนะครับ สวัสดีครับร้อยสิบหกท่าน สวัสดีครับ FC สวัสดีครับพี่รถถัง FC ลพบุรีค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ หนึ่งล้านเล็กน้ำหนักไหวไหม น้ำหนักหนึ่งล้านเล็กสบายสบายครับ สำหรับหนึ่งล้านเล็กน้ำหนักสบายสบายนะเขาซ้อมดีนะเขาซ้อมดีนะ ไปนี้สนุกอ่ะเขาอยากจะแบบแก้แค้นให้สำเร็จนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินเสียงชัดไหมครับ ได้ยินเสียงชัดไหม มาเที่ยวนครบ้างครับพี่ครับ โอเคครับ มีโอกาสจะไปนะครับ คิวเยอะมากเลยครับคิว รอคิว รอคิวเยอะมาก นี่เราก็จะไปบักเสียงนะ อยากเห็นรถถังชกออกช่องเจ็ดจังครับ อ่า FC จากพิษณุโลก สวัสดีครับ FC พี่รถถังครับผมครับ รถถังเจอกุหลาบดำได้ไหมน้ำหนักคนละเวทนะครับ น้ำหนักคนละเวทกัน FC เด็กตราดครับผม สวัสดีค่ะเสกสิทธิ์ สวัสดีด้วยครับ สวัสดีพี่ด้วย คิวเดียวได้ไปเลยดิ เบอร์หนึ่งในใจครับพี่ถังโอ๊ตขอบคุณครับคุณเอชา FC จากประเทศลาว ขอบคุณครับ ชื่นชอบในความของน้องตอมตนครับขอบคุณครับ FC ครับผมขอบคุณครับ วันมีโชค เดี๋ยวน่าเจอกันน่าจะพี่เสกสรรครับวันนี้ซ้อมไหมครับ ไม่หล่อนะครับไม่หล่อไม่เก่งครับ แต่สู้ไม่ถอย FC จากสุรินทร์ครับติดตามครับผม ไม่เคยเก๋า โหดโหดขอบคุณครับแต่ไหนล่ะ โอกาสเลยแต่เดิม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่กระเตืองเลย
เออไม่กระเทือนเลยอ่ะไม่ไม่ยับเลย
อยากเห็นชกกับเพชรดำอีกอ๋อ รถตั้งเจนนรงค์น่าดูไหมครับในวงไฮโลนะแต่ว่า <laughs> พี่บ้าวผมไม่รู้ <coughs> พี่ชายพี่ชายผมครับผมมาสู้ไหม <coughs> ยายผมจอกกระเตือนผมวิ่งนั่นแหละ เจอกันอีกสามเดือนที่ยี่สิบเก้านะครับกลับพัทลุงบางๆไม่ได้กลับนะครับ เชียร์เหมือนเดิมมาถังเคารพขอบคุณครับ ทองแพงแล้วเด้อถึงอ๋อเดี๋ยวก็เอาไปปล่อยครับ เอาเอาไปขายก็ได้กำไรเยอะแล้วตอนนี้ อยากดูรถถังช่องเจ็ดครับผมต่อยกับเสกสรรเวทใหญ่ไปไหมครับก็ รอดูครับรอดูครับรอดูก่อนครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็ มาเอาของที่ แจ้งวัฒนะนะครับมารับของพอดีทาง ญี่ปุ่นส่งของมาให้นะครับก็เลย เผื่อ ดูดูเดี๋ยวจะมีแจกให้ FC นะ โอเคครับวันนี้ก็มาหยอกๆแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับเผื่อมีของแจกอะไรเดี๋ยวก็รอติดตามนะครับรอติดตามได้เลย FC นะครับติดตามผลงานค่ะขอบคุณครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับว่าผมจะหาของอะไรไปแจกนะ รอติดตามกันนะด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ